กลับมาประเด็นหนึ่งน่าสนใจเมื่อวานนี้ช่วงเช้า Facebook ของคุณหมอเพียรศักดิ์แซ่หว่อง ท่านเป็นกุมารแพทย์โรคระบบหายใจโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี ได้โพสต์ข้อความถึงคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน โดยมีภาพพร้อมระบุข้อความ ท่านผู้ชม นี่ฮะ ข้อความที่เขียนเนี่ย ประกอบภาพภาพหนึ่งนะครับตัวชม อ้างอิงว่าเป็นคำพูดของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือคุณเท้ง หัวหน้าพรรคประชาชน ข้อความนี้ระบุว่าในฐานะผมอยู่พรรคประชาชน ขอประณามโรงพยาบาลอุบลที่คิดปฏิเสธรักษาคนเขมร เป็นคนไทยที่ทำตัวแย่มาก นี่ฮะ ก็ปรากฏว่าข้อความที่คุณหมอเพียรศักดิ์ท่านเขียน ระบุถึงน้องเท้งในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนเรื่อง ไม่เห็นด้วยกับแถลงการของพรรคประชาชนจากหมอเพียรศักดิ์ หมอเด็กโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบล เฉลี่ยรวมอายุของคุณเท้งยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของการเดินทางโรงพยาบาลนามสรรพสิทธิประสงค์ เรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานก่อนคุณเกิดกว่า50 ปี ถ้าต้องเรียนมนุษยธรรม คุณเท้งต้องมาคลุกคลีคนไข้กับเรา แล้วจะไม่ต้องไปอ่านตำราหรือสรรหาคำสวยๆมาเป็นวาทกรรม หมอเพียรศักดิ์เขียนข้อความว่า
โรงพยาบาลแห่งนี้ดูแลคนไข้ในอีสานใต้กว่า 6 ล้านคนมาครบ 90 ปี การปรับตัวของโรงพยาบาลในสถานการณ์เช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่โรงพยาบาลจำเป็นต้องทำเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ทุกคน ทั้งคนไทยและเขมรที่นอนโรงพยาบาล และเจ้าหน้าที่อีกกว่า 4,000 ชีวิต คนกว่า 10,000 คนเข้าออกโรงพยาบาลในแต่ละวัน เมื่อไม่ยืนอยู่ตรงกลางของความขัดแย้ง กรุณาอย่ามองด้านเดียว เพราะผู้ที่ทำอย่างนั้นย่อมเป็นผู้นำไม่ได้ ในวันที่ระเบิดลงที่โรงพยาบาลหลายที่ ในวันที่ผู้คนล้มตายในร้านสะดวกซื้อ ในวันที่ปั๊มน้ำมันโดนทำลาย ในวันที่ทหารขาขาดและเสียชีวิต วันที่บ้านประชาชนถูกทำลาย ในวันที่ผู้คนนับแสนหนีตาย คุณไปอยู่ที่ไหน วันที่ประชาชนเดือดร้อน คุณทำอะไร แต่ในวันที่โรงพยาบาลพยายามปรับกิจกรรมเพื่อความเหมาะสมของทุกฝ่าย คุณกลับนั่งไขว่ห้างในห้องแอร์แล้วลอกวาทกรรมมาว่าคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่ได้ลงมือทำอะไร หมอถือว่าการกระทำเช่นนี้เป็นของคนโง่และคนไม่ดี การไม่พูดและให้กำลังใจคนอื่นจะดูน่ารักกว่า พูดไปก็ทำลายตัวเอง จงอย่าได้ดูแคลนองค์กรที่เขาดูแลชีวิตผู้คนมานาน โดยที่คุณไม่ได้ซึมซับรากเหง้า การกระทำนี้จะด้อยค่าของคุณเอง มีปัญหากรุณาติดต่อหมอเพียรศักดิ์แซ่หว่อง
และ
ก็ได้ฝากสสประชาชนพรรคประชาชน
ไม่ใช้คำว่าฝากสสพรรคประชาชนอุบล
ไปบอกด้วยนะครับ คุณยอมมีหัวหน้าที่มีทัศนคติเท่านี้จริงๆหรือ หมอเพียงอยากชวนมาเดินดูโรงพยาบาล และอยากชี้ให้เห็นว่าคำว่ามนุษยธรรมนั้นคืออะไร โดยไม่ต้องเปิดตำรา ในวันที่เราไม่มีปัญญาทำอะไรจงปิดปากตัวเองและเฝ้ามองคนอื่นที่เขาทำด้วยความชื่นชมคุณค่าในตัวของคุณจะเพิ่มทันที
และปล
หมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับส้มนะแต่เริ่มรู้สึกว่าส้มที่แช่ไว้ในตู้เริ่มเน่าและกลิ่นเริ่มเหม็น
ทั้งนี้ อย่างที่บอกไปนะครับคุณหมอท่านโพสต์ภาพคุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนมีข้อความอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็ปรากฏว่าคุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนได้เข้าไปชี้แจงในคอมเมนต์ระบุว่า
ผมไม่เคยโพสต์ให้สัมภาษณ์หรือสื่อสารในลักษณะแบบที่ปรากฏในโพสต์แต่อย่างใดนะครับสถานการณ์ขณะนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความอ่อนไหวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราผ่านเหตุการณ์ทั้งนี้ไปได้ด้วยกันคือความจริงและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผมเข้าใจถึงความรู้สึกโกรธอัดอั้นเมื่อเราเห็นข่าวในลักษณะนี้แต่อยากขอให้ทุกคนติดตามข่าวสารอย่างมีสติไม่มีอะไรจะทำลายประเทศไทยได้นอกจากข่าวปลอมที่สร้างความเกลียดกันให้เกิดกับคนในชาติ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ตามจรรยาบรรณวิชาชีพของตัวเองโดยไม่แบ่งแยกไม่เลือกปฏิบัติ
แล้วก็ระบุว่า
การแสดงออกให้คนทั่วโลกเห็นว่าเราเป็นประเทศที่เข้มแข็งในขณะเดียวกันคนไทยก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะเป็นสยามเมืองยิ้มและเป็นประเทศที่น่าอยู่จะทำให้ทั่วโลกเห็นว่าเราเป็นประเทศที่มีอารยะไม่ใช้วิธีสกปรกแบบคนอื่น
ส่วนผมมีวิธีการทำงานอย่างไรที่ถูกพาดพิงในโพสต์ของคุณหมอ
อยู่แต่ในห้องแอร์ไหมผมขอไม่ใช้พื้นที่นี้ในการอธิบายและน้อมรับในคำวิจารณ์และขอให้ทุกท่านติดตามตรวจสอบการทำงานของผมได้จากช่องทางทางการของผม
ขณะที่ต่อมาในโพสต์ของคุณหมอ คุณรักชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนก็เข้าไปเขียนคอมเมนต์รัวๆระบุว่า
ตั้งใจที่จะแชร์ข่าวปลอมแบบนี้คุณหมอมีจุดประสงค์อะไรคะขนาดว่าเจ้าตัวมาชี้แจงแล้วยังไม่ลบเลยใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นข้อความนี้รบกวนช่วยกันกด report โพสต์นี้ว่าเป็นข่าวปลอมด้วยค่ะทำแบบนี้แย่มากไร้ความรับผิดชอบต่อสังคม
นี่ฮะแล้วก็ย้ำประเด็นนี้นี่แหละจนกระทั่งต่อมา คุณหมอเพียรศักดิ์ก็ได้ลบรูปที่เป็นเฟคนิวออกก็คือข้อความนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคำพูดของคุณเท้ง
ค่ะ
ณัฐพงศ์ แต่คุณรักชนกก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า
ลบรูปที่เป็นข่าวปลอมออกไปแล้วแต่ไม่ยอมลบโพสต์ที่เป็นข่าวปลอมทั้งโพสต์หมายความว่ายังไงคะหิวกระหายยอดไลค์กดแชร์และคำชื่นชมจอมปลอมที่ได้จากการเผยแพร่เฟคนิวส์ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แล้วก็ยังเขียนอีกว่า
ถ้าเจ้าของโพสต์ยังไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม รบกวนทุกคนไปคอมเมนต์ถามทุกโพสต์เลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะลบโพสต์และเมื่อไหร่จะขอโทษทำไมถึงจงใจสร้างเฟคนิวใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้
เมื่อยังไม่ลบก็ยังไม่ลดละสำหรับคุณรักชนกเขียนอีก
คุณหมอทำคนเข้าใจผิดเป็นแสนเป็นล้านมีคนได้เห็นโพสต์นั้นจำนวนมากคนแชร์ก็หลายหมื่นตอนนี้รูปและโพสต์ถูกส่งไปอย่างแพร่หลายในทุกที่ทุกแพลตฟอร์มความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดและยิ่งสร้างความเกลียดชังให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก แล้วก็ถามด้วยว่าคุณหมอจะไม่รับผิดชอบอะไรจริงๆใช่ไหมคะแบบนี้เรียกว่ารับผิดชอบต่อสังคมไหมคุณทำให้คนคนหนึ่งถูกเข้าใจผิดถูกด่าสารพัดมีคอมเมนต์เป็นพันเป็นหมื่นมาจากทุกสารทิศโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วคุณหมอไม่แก้ไขหรือไม่ชดเชยอะไรให้เขาด้วยซ้ำลอยตัวอยู่เหนือปัญหาแล้วก็ใช้คนที่ชื่นชมมาเป็นเกราะกำบังให้ตัวเอง
กระทั่งเมื่อวานนี้ 4 โมงเย็น คุณหมอก็ได้นำภาพที่เป็นเฟคนิวดังกล่าวมาโพสต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ข้อความว่ามีคนบอกว่ารูปข้างล่างนี้เป็นรูปปลอมมีคนให้มา แล้วก็ถ้าปลอมก็ขออภัยที่ใส่รูปผิดและขอลบเพราะมีคนทักมาว่าทำไมไม่ลบ แต่คุณหมอก็บอกว่าแต่ข้อความที่เขียน
เป็นข้อความจากความเป็นจริงหน้างานและจากใจหมอจริงๆไม่อาจลบได้
ต่อแถลงการที่ทำให้โรงพยาบาลดูเสื่อมเสียก็ต้องขออภัย ของปลอมลบได้แต่ข้อความที่เขียนจริงไม่ได้ลอกใครมาลบไม่ได้ นั่นก็แปลว่าลบรูปแต่ไม่ลบข้อความ กระทั่งทุ่มหนึ่งฝั่งคุณไอซ์รักชนกศรีนอกก็โพสต์เป็นคลิปเลย คราวนี้ อธิบายยาวเหยียดพอสมควร เนื้อหา โดยสรุปก็คือคุณรักชนกระบุว่าสิ่งที่คุณหมอควรทำหลังจากรู้ว่าโพสต์เป็นเฟคนิว คุณหมอควรจะลบโพสต์และขอโทษ
แต่คุณหมอเลือกที่จะลบภาพออกแต่ยังคงข้อความเดิมไว้และปัจจุบันคุณหมอยังไม่ได้ออกมาขอโทษแต่อย่างใด
แต่คุณหมอ ด้านของพรรคประชาชน ได้ชี้แจงผ่าน Facebook เป็นทางการระบุว่าข้อความและคำพูดในภาพนี้เนี่ยเป็นเท็จ เพราะไม่เคยปรากฏว่านายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเคยสื่อสารถ้อยคำนี้ 2
สำหรับความเห็นของพรรคประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีเพียงในโพสต์ของพรรคซึ่งไม่ได้มีการใช้ถ้อยคำหรือความหมายที่ใกล้เคียงกับที่ปรากฏในภาพแต่อย่างใดโดยเป็นเพียงการแสดงความเห็นเรื่องข้อควรระวังในการทำให้ประเทศไทยไม่เสียเปรียบกัมพูชาในเวทีโลกด้วยการยึดหลักกฎหมายและหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศตามอนุสัญญาเจนีวาที่ไทยเป็นภาคี
และข้อที่ 3 แนวทางสื่อสารของพรรคก็สอดคล้อง
กับทางโรงพยาบาลที่ได้
โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เอง
ใช่ค่ะ
ได้ดำเนินการสื่อสารในเวลาต่อมา รวมทั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขและโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียงก็สื่อสารยืนยัน ข้อที่ 4
บอกว่าพรรคประชาชนเราตระหนักดีถึงความยากลำบากของบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์นี้ทุกท่านเรายินดีน้อมรับทุกคำวิจารณ์และติเตียนเพื่อนำข้อกังวลเหล่านั้นไปปรับปรุงการทำงานเสมอ
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนแรงอีกเรื่อง